มีบ่ อะ มาพี่น้องมาพามาหาเหรียญทงครับมื้อนี้ นี่ครับ บรรยากาศในทง อยู่เฮือนไปใส่บ่ได้โควิดแดก พามาหาหว่านแหครับนี่ หว่านแหหว่านแหไปต้มเนาะ เว้อ <laughs> แต่พอต้มยัง
เดี๋ยวไปดู น้อยเลยไปนี่น้อย
มาหาเล่นทง ดีนปะ ดีนของใหม่ที่ปั่นนี้ แต่ว้าว ปลานิ่นหน่อย
ของเก่าเรามึงนี่
เอามาอีกสองสามตัวเดี๋ยวต้มเลยนี่ ปลานิน โอ้ย เจ้าของหน้าไปยานเจ้าของหาย
มาหลายคนดิ ลงกันแล้ว
จำบ่ได้บ่รถสามล้อแต่เดิมๆเลย เอาเหียสอนเอาเลยเป็นหยัง พี่บด เอาเหียสอนเอาเลยเป็นหยัง
มันลงไปแล้ว
มันลงไปน่ะเนาะเขาเปิดท่อไว้เนาะ
ชั่วเอาเห็นเนาะ
ห้องนั้นเด้ไปตะวานที่บด นั่นห้องนั้นนั่น ห้องคือเป็นนี้นี่ ไปห้องนั้นดีกว่า มันเป็นห้องนั้นมันเป็นห้องโน่นนำ ปลาอย่างไรได้ตัวบ่ ใส่เบ็ดก็เอาเอื้อนมันได้ห้องนั้นตัว เป็นไงไปห้องนั้นน่ะ มักง่ายด้วย โอ้ออกแล้วโอ้ย
โอ้โหเลยยืนบ่ มันมีหยังวะ
ตัวสำเขียน
บ่ได้กิน มันต้องมีอยู่แต่เอ้ย
มีเผาอยู่มันคือออกไงวะได้วะ
มันดีมันเกณฑ์
มันบ่ทันเขาทอได้แต่พดมันเขาไปนั่นนั่นว่านอยู่นั่น มันเขาไปมุมนั่น
เห็นบ่
เออ มันบ่ได้แล่นต้นเขาทอมันแล่นไปมุมนั่น
ปล่อยปลาอยู่
มันเต็นอยู่
มันอยู่บ่ทันเขาทอดอก
เอาไหมเอาไหม
ก็มันอยู่แล้วมันนี่ มันพอสุดบ่พันเหียอยู่นี่
มันดูมันมีเผาอยู่มันออกได้จังไดวะ
เนาะ
ได้อยู่นี่ มันเข้าไปบวกๆตรงนั้นนั่น มันไปเรียนตรงกับทอได้มันเรียนไปนั้น มันเขาไปได้ทอบนหรอบ่
เขาสอบเรื่อง โอ้ยคุณอยู่ด้วย
แหหน่อยก็หนีนิดหน่อยเนาะ
เดี๋ยวพี่
แหให้พันกัน
เอ้ยคนใหม่เด้อ
<laughs> ไปห้องนั่นน่ะ
เปลี่ยนนี่ ป้าเขาทำตัวละคือ
เออก็เอาเลยคือไปท่อนั่นล่ะ
อืม
เพราะนั้นปากทอ หมอโขงพุ่นเด้เดี๋ยวหวานมันหมานมันหันไป ละอยู่ปากทอนี่ละ ว้าว โอ้ยมันอยู่ปากทอพุ่นเนาะ ปากทอบนน่ะมันอยู่ดีมึงนะ นั้นเป็นแอง คือบ่ เอ้ย ปลานิลใหญ่จะคูหนึ่งเลยนะ เฮ้ย ปุ่นมันอยู่ทอทึ่งหมดละ ขึ้นมาทอทึ่ง
บ่ได้ไปเอาช้อนน้ำตะเกียบแล้ว
<laughs>
ไปเปียกปลาไม่ชุ่ม
เออ
น้ำบ่ขาดเด้อมัน
เล่นทงเล่นทงพี่น้องเอ้ยเขากำลังงามๆ โอ้รถสูบน้ำสิน โอ้นี่ปลามันขึ้นอยู่นี่นี่พี่พศ นี่ปลาขึ้นอยู่ในแอ่งนี่นี่ นี่แอ่งน้ำนี่ เออ มันขึ้นอยู่ในแอ่งท่อนี่ ใส่คาเบี้ยแล้วเดี๋ยวให้เบี้ยขวดหนึ่ง เห็นเกมมันหนึ่งได้300 <laughs> ผ่าถอนเลยมันเอาคืน เงย มันขึ้นอยู่ได้บางหนึ่ง
ป่าดูขึ้นเลย
นี่มันอยู่ท่อหน้าท่อพุ่นเว้อพี่พศ แม่นป้าอยู่หน้าท่อพุ่นดิ
ฮะ
แม่นป้าอยู่หน้าท่อหมองเขาสาพุ่นเว้อ
เออที่ว่ามาก็เดียว
เฮ้ย
มันก็เดียวว่าน้ำบ่ขาด
หมองไหนนะ
มองไกลมองไกลกัน
โอ้นั่นนะ ปลาตะเพียนหลายๆนะ
เออน้ำบ่ขาดเลย
เออ ไปง่ายง่ายมองง่ายมองมาคือหมองนี้ บ่ได้ปนดอก บ่มุมปลาทูตลาด เมารถตู้มาอย่างดี ฟังนี่เด้คือบ่หวานนี่ <laughs> ไปเปลี่ยนมองไม่ซะนะ
อีเวนตามประตู
<laughs> มือคือเรียนเต็มอยู่น่ะ
คือน้องต้องจะต้องหลาย
นั่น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  ว้ายตัวเดียวคนโล
ตัวเดียว
ไปอยู่ใส่เบิดบ่ป่า ปลากระเดือตัวเดียวคนโล
ตา
สามแยกโอ้ บรรยากาศยังใดเลยได้นี่
น้องไฟเน่าอยู่
เว้ย คือบ่จะจุก
ตื่นไหม
วันแดงแห้งเลย
น่ะ
แกมันก็
หน้าผู้สาวเก่า
อ๋อ ไม่เคยมีปลาตองเลยกูละ
ได้แล้วนั่น
ตับตับตับอยู่เว้ยโอ้ตายเลย
<laughs> ยังวานเขาไปเสียในเป็นอย่างนั้น เขาเป็นหนึ่ง
นี่บ่ไปหมดแต่มีบ่คือแต่มีสูงนี่
เออก็เป็น
เมื่อวานนี้มัน
บรรยากาศ ทุ่งนาพี่น้องเขากำลังงามเลยกันนี่ สุดยอดสุดยอดเท่านั้นเลย เอ๊ะคืออยู่ โอ้ย
คนนี้เป็นหมด
ว้าว
นี่ว่าอยู่
เอ้า
ได้คู่มันแล้วนี่ ได้คู่มันแล้วพี่น้องนี่ แสดงว่าข้างในปลานิน
เดี๋ยวไปวันปากซอยกัน
เล่นไว้ข้างในนั่นละ
คือบ่ออกวะ
มาอันเด็ดตัวนึงบ่แม่นบ่หอย มันเอาบวานถือคูมันเนี่ยเนาะ
มาจากบ่อเลยเนาะเออแต่พี่มันเป็นกูเลยเนาะ
มันต้องมาเป็นคู่มันมาตัวเดียววะ โอ้ได้ต้มแล้วด้วยนี่ <laughs> คือ เอานั้นก็นั่นคมบานคมปลาบัวนั่น อยู่นี่ละมันต้องแลเป็นฝูงอยู่นี่ละ บรรยากาศทุ่งนา ถ้าเป็นกับสีลงแล้วพี่น้อง หน้าเหรียญธงเต็นท่าไปฉันแหล้ว เมียนบนหนามมันคือเงียบๆคือบ่ติ่งบ่เติงบ่ดอก
เรื่องปลาเรียน
<laughs> หรือเปล่า เนี่ยมันแน่นอยู่ นั่นโอ้ยถ่วงเลยขึ้นเลย
ไปของโถแล้วล่ะ
เฮ้ยโทษเลย
นี่โถ นี่โถแล้ว
อืม
นี่ไปวันดักนาไว้อยู่ ใจตลอดเนี่ย
<laughs> อยู่กึก
ตัวนี้ไหม นี่ปลาต้นนา
เออ
เจ็บเจ็บว่ากูน่าตัวอยู่
ไปเดือด ปลาอีเดือด
แต่ยังบ่มีปลาเงี้ยเนาะ
อืม
เอ้ยมาเลย
เอามาอีกนะจัก 3-4 ตู้ปลานิล <laughs> แล้วรถจอยนั้นนะเฮียมา โว้ มันสิทธิ์เขาห้องยังดีเลยเนาะ
ดีใหญ่สิปานนี้เด่น
แม่นบ่
มันก็หยา
เกาะหญ้าดิบัดนี้
ป้าหักแล้ว
เปล่าคือไป
ก็ต้นไทรเย็นดิบัดนี้
เอาลงไปแล้ว
เฮ้ยสโน
ทำพามือจักสองตัวนี่
เปล่า
นั่นๆมันดีอยู่นั่น เอ้ย ไปหยังปลาเข็ง โอ้
ต้องมีดับเครื่องหรือเปล่า
เจ้ารถเขาไปนะ เอารถเขาไปข้างในนะ
ดับหรือว่าเราจะน้ำมันแห้งอยู่นี่ ต้องดูว่าเลนบ่นี่
ให้ลูกมัน
เลน
<laughs> ทั้งแม่ทั้งลูก
เลยดีว่ะ
นั่นได้อยู่
เขาบอกครูมันอยู่ข้างในนั่นเลย คือวานไปนี่นะ
โทรหลาย
มันอยู่หน้าทอมั้ง
หน้าโทษ
ได้ต้มแล้วด้วน
ไม่จริง
ได้ต้มแล้วได้ต้มแล้วนี่ เอ้ยสามเสือมันนี่ ว่าต้นนี้ตัวงามเลยธรรมชาติ ตรง มาได้นะโท อันนี้ที่พดมันเรียนอยู่นี่พดน่ะ ที่พด ที่พด น่ะมันเพื่ออยู่นั่น นั่นมันเพื่ออยู่หุ่มใหม่นั่น
ว้าว ดำรู้จัง แต่งูเว้ยน้องเขาดู แต่ก่อนนี่
เออ มันแลนนี่ว่าล่ะด้วย
ใหม่หัวเลย
<laughs> หน้าปั๊มบ่มีนะ หน้าปั๊มนี่หมองตัว
โอ้ใหม่แล้ว
ฮะ
ไม่
หมองตัวใส่เบ็ดนะ
ไม่หลายเดือน
อืม
นี่ติดคนพกหน้าปากเขาถีบลงบน อะไรเว้ยตั้งกระเด็นเว้ย เออดูสิ
หรือปลานินเนาะ
เอ๊ะ <laughs> โอ้ ไอ้ลูกมันด้วยนี่
อืม
มันเล่นเขาขำทอยฟังฝุ่นบ่วะ
อืม ผมว่าบ้านนาโหด
อืม แฮ่ได้ต้มแล้วได้พ่อต้มแล้วด้วยนี่
ก็ตกแล้ว
โอ้พ่อต้มแล้วด้วยนี่
อืม
ไป
ดึงใหม่แล้วมั้งกินนี่
ไปเมื่อบัดนี้เศร้าเศร้าเศร้าพี่น้องเศร้า เมื่อ มาได้นะข้างทางตัวนึง
นี่